วัสดีครับ ผมชื่อว่าอิชินะครับ ผมกำลังสนใจเรื่องการวาดรูปอยู่ครับ แล้ววันนี้ผมได้วาดรูปนี้ครับ นี่คือผลงานสีชอล์กชิ้นแรกของผมนะครับ ผมได้เรียนรู้วิธีการใช้สีชอล์ก ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ตามเข้าไปดูกันได้เลยครับ โห บ้านครูตุของเยอะจังเลยครับ
อ่าแน่นอนครับ ภาษาคุณครูเป็นคนบ้าสมบัติครับ ไหนอิชิสนใจอันไหนบ้างเปล่า
ด้านนี้ครับ
อ่าอันไหนครับไหนไปไปดูกันสิ รูปเนี้ยเหรอ เป็นไงอ่ะอิชิดูแล้วรู้สึกไงครับ
เหมือนคนครับ
โอ้ เหมือนอะไรนะ เหมือนคนอ๋อรูปคนใช่เปล่า
เหมือนคน
อันนี้ครูจู่วาดจากโปสเตอร์
หน้าเหมือนมิสเตอร์บีนเลยครับ ผมนึกว่าเป็นมิสเตอร์บีนซะอีกครับ
อ่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โฆษณาเก่ากว่ามิสบินยังโอ้ยังน่าจะยังเด็กๆอยู่ครูจู่ชอบจะเก็บหนังสือเก่าๆมาครับเรามาวาดรูป
แล้วรูปนั้นล่ะครับที่เอาไอเดียมาจากไหนอะครับ
อันนี้เหรอครับ ดูดูแล้วเด็กคนนี้น่าจะมาจากที่ไหนอิชิว่า
ภาคเหนือครับ
ภาคเหนือโอ้ถูกต้องเป็นเด็กดอยดูจากอะไรคะ
การแต่งตัวครับ
การแต่งตัวที่สำคัญคือ
หมวก
หมวกใช่ไหมเออดีเนี่ยดูงานเป็นดูงานเป็นเนี่ยภาพแต่ละภาพมันจะอยู่ที่
ครับ
detail อย่างเงี้ยแหละลูก
แล้วภาพนี้คืออะไรเหรอครับ
อ๋อรูปนี้แหละครับ เป็นโบสถ์ที่รัสเซียนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็น shape ของของอะไรคล้ายๆอะไรเครื่องดนตรีหนึ่งอย่าง
ไม่รู้ครับ
นึกไม่ออกใช่ไหมกีตาร์
ครับ อ๋อครับ
เออกีตาร์กีตาร์เวลาเวลาครูจุทำงานครูจุทำงานเป็นภาพปฏิก่อนพอพอภาพปฏิเสร็จแล้วค่อยเอามา paint มันก็เลยแบบมีการผสมรูปร่าง
แล้วผู้หญิงตรงกลางคืออะไรเหรอครับ
ผู้หญิงตรงกลางเป็นเป็นศิลปิน performance นะคะครูจุไปต่างประเทศเนาะแล้วก็เจอเขาใส่ชุดสีขาวๆเลยแต่งหน้าสีขาวทาเหมือนเอาสีราดตัวทั้งตัวเลยครับสีขาวหมดเลยเขาก็ยืน pose พอเราใส่เงินในกระป๋องให้เขานะเขาก็เปลี่ยนท่าแต่ว่าเขาจะยืนอยู่ท่านั้นนานมากจนกว่าจะมีคนมาแบบว่าใส่เงินให้เขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจู่ก็เลยชอบ
แล้วรูปนี้วาดนานไหมอะครับ
ผมว่าจริงๆไม่นานค่ะไม่นานแต่นานตรงนี้นี่ตรงนี้ไม่เหมือนวาดเลยปะ
ครับ
มัน <laughs> คล้ายๆกับการแบบเหมือนเราเอาดินปั้นๆใส่เข้าไปอะแต่ว่าจริงๆมันเป็นสีนะสีน้ำมันเป็นก้อนๆเลยค่ะทุกสิ่งอย่างในการวาดเนี่ยมันจะสามารถเอามาสร้างเป็นชิ้นงานได้หมดวาดปั้น ปั้นแล้วเราจะเอามาทำเป็นแบนๆนี้ก็ได้ หรือว่าทำเป็นสูงๆนูนๆก็ได้
แล้วภาพนั้นพี่จุได้เห็นแล้วก็วาดเลยไหมครับ หรือว่าเก็บไว้เป็นความคิดแล้วค่อยกลับมาวาด
เก็บเป็นความคิดครับ เพราะว่ามันมาจากหลาย ๆ ที่เนาะใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็รัสเซีย อันนี้ก็อังกฤษ อันนี้ก็ภาพประติดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันคล้ายๆลูกกีตาร์
ตอนแรกที่ครูจุพาเดินดูผลงานของครูจุ หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอยากวาดให้ได้ครับ แล้วก็อยากลงสีให้เหมือนครับ เวลาไปเที่ยวที่ต่างๆ ก็กลับมาบ้านก็มาวาดครับ
งานศิลปะประดิษฐ์ทั้งหลาย ศิลปะก็คือการทำงานศิลปะใช่ไหม การวาด การระบาย การเขียน มีมีงานประดิษฐ์ผสมเข้าไปด้วย ก็เลยเรียกเป็นศิลปะประดิษฐ์ นี่อันนี้นี่อะไรเหมือนอะไร
เครื่องซักผ้า
อ่า ถูกต้อง เครื่องซักผ้า แล้วก็หาอะไรที่มันดูเป็น feel ผงซักฟอกเนาะ ใส่เข้าไปนี่เห็นไหมมีการตากผ้าด้วย ก็กล่องกระดาษนี่แหละครับทำเครื่องซักผ้า อ่ะ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้เห็นไหม
เป็นยานอวกาศ
เป็นยานอวกาศใช่แล้วทำจากอะไรครับ
ครับ ขวดน้ำครับ
ขวดน้ำอันนี้ล่ะ
เป็นยาน
เป็นยาน ยู เอฟ โอ ใช่ไหมใช่ไหมมี monster ข้างในด้วย อันนี้ฝาอะไร
ฝาแก้วน้ำครับ
นึกออกไหม อ่า ถูกต้องฝาแก้วน้ำครูจูอ่ะเป็นแบบว่าบางทีมันใช้แค่แป๊บเดียวอ่ะลูกใช่ไหมซื้อน้ำที่โรงเรียนกินเนาะใช้แป๊บเดียวเนี่ยเก็บมาทำนู่นทำนี่ได้นี่ก็จานกระดาษ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิชิสามารถทำงานศิลปะได้จากหลาย ๆ อย่างเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจะต้องวาดอย่างเดียวเปล่าเปล่าเปล่าของเล่นเราของเหลือใช้เอามาใช้ได้หมด ดูซิอิชิดูดูดีๆครูวาดอันไหนบ้าง
อันนี้
ที่วาดบ้างอ่า
ครับ แล้วอันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้มีการระบายสีใช่ไหม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นกระดาษซีล็อกหมดเลย ไม่ได้วาดเลย เออ แล้วก็พวกเนี้ยเป็นสีที่แบบเอาเอาที่ซีล็อกเนาะมาตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแต่เหมือนเราวาดเองเปล่า อันนี้เป็นกระดาษซีล็อกงานคอลลาจก็คือภาพปะติดนั่นแหละ มีการตัดมีการปะ มีการวาดเข้าไปผสม แต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้วาด แต่ว่าจะเอาแบบพวกสีไม้สีชอล์กมาสเก็ตทับลงไปบ้าง มันก็จะพลางๆเหมือนเป็นการวาด
แล้วอันนี้มีชิ้นใหญ่ๆไหมครับ
มีครับ อันนี้เป็นสเก็ตใช่ไหมเดี๋ยวมีงานจริงชิ้นใหญ่ๆ
ครับ แล้วงานจริงเป็นคอลลาจหรือว่าเป็นภาพวาดครับ
เป็นภาพวาดครับ เป็น painting ครับ อิชิอิชิชอบชิ้นไหนลูก
ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นนี้งานครูจุ๋เห็นสีสีแบบนี้นะ คนที่ชอบนี่แบบพวกแขกคนอินเดียและคนอเมริกาใต้จะชอบมากสีแบบนี้ เพราะนั้นการวาดรูปเนี่ยไม่จำเป็นต้องเริ่มที่วาดดินสอขึ้นมาอย่างเดียว บางทีมันอาจจะเริ่มแบบสีรอยเปื้อนของสี การเป่าการหยด พวกนี้ได้หมด อิชิดูมาตั้งหลายอย่าง สนใจอยากทำมันไหนบ้าง
อยากทำ painting ครับ
อยากทำ painting
ครับ
วาดภาพระบายสีเหรอ
ครับ
ใช่ไหมอ่าได้ได้ได้ทีนี้เอ่อก่อนจะเริ่มวาดเนี่ยครูจุอยากให้ลองฝึกมือด้วยนะครับการฝึกวาดรูปเนี่ยเราต้องรู้จักศึกษารายละเอียดของการวาด
ครับ
เดี๋ยวอิชิไปเลือกนะ เอาผลไม้เนาะ
ครับ
เอาสักกี่อย่างดี
สองชิ้นครับ
อ่าสองชิ้นเนาะเดี๋ยวอิชิไปเลือกดูแล้วก็เอ่อมีเป็นอย่างอื่นด้วยดีไหมกาน้ำไม่ต้องคำนึงถึงว่าแบบวาดยากวาดอะไรไม่เป็นไรนะครับ เรามาฝึกดู
ผมขอเลือกชมพู่กับแอปเปิลเขียว เพราะว่าผมชอบกินครับ และผมขอแถมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ส้มครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมเลือกคือกาอันนี้ครับ ทรงมันสวยดีแล้วก็มีลวดลายครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะได้วาดแล้วนะครับ
ก่อนจะลงมือทำงาน paint ทำอะไรก็ตามเนี่ยทุกครั้งที่จะเรียนศิลปะเนี่ยของครูจุเนี่ยจะให้เรา warm มือกันนิดหนึ่งเหมือนเหมือนเราจะออกกำลังกายเราก็ต้อง warm ร่างกายใช่ไหม
ครับ
ทีนี้วาดรูปก็เหมือนกัน warm นิดนึง
ครูจูครับ ผมมีงานที่ผมเคยวาดเอามาให้ครูจูดูครับ
ครับอ่าไหนขอพูดดูหน่อยครับ
นะครับ
หนูสิวาดนานยังเนี่ย
ก็นานแล้วครับ
นานแล้วอ๋อเออดีมากอันนี้อันนี้จำเป็นมากเลยนะวาดไว้วันที่เท่าไหร่ปีไหนใส่ไปด้วยใส่ชื่อตัวเองด้วยรู้ป่ะได้เป็นรู้ว่าเป็นอิชิวาดอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นสุนัขครับ
เป็นสุนัขจากโลโก้หรือว่าอะไร
เอามาจากในแอปแอปหนึ่งครับ
เออแอปอ๋อแล้วอันนี้นะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นวิวครับ
เป็นวิวเป็นเฮลิคอปเตอร์
ใช่ครับ
ใช่ไหมเอ๊ะครูจุเห็นตรงนี้แสงตรงนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นเหมือนพระอาทิตย์ครับแต่ว่าไม่ได้ลงสี
อ๋ออ๋อจริงๆมันต้องมีข้างนอกข้างๆด้วยอีกป่ะมีด้วยใช่ไหมถ้าถ้ามีข้างๆด้วยครูจุจะดูออกมากขึ้นแต่ตอนนี้ดูออกแล้วนะ
ใช่ ครับ
เออมีคอปเตอร์มาอ่ะอันนี้ล่ะ
เป็นต้นกระบองเพชรครับ
อ่าใช่รู้แล้วมีวาดจากต้นแบบปะมีต้นแบบไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมอ่ะแต่วันนี้นะงั้นงั้นลงกับสมุดอิชิเลยได้ไหมครับได้ไหมอ่าเดี๋ยวลองอันนี้นะอันเนี้ยที่เลือกมาเนี่ยเดี๋ยวพอเราจะใช้งานวาดรูปเราจะเรียกว่าหุ่นหุ่นนิ่งของอิชิวันนี้ก็จะมีทั้งผลไม้แล้วก็กาน้ำอิชิจะวางกลุ่มเป็นกลุ่มหรือว่าจะวาดแยกเป็นชิ้นๆก็ได้ถ้าวาดเหมือนได้วาดเหมือนถ้าวาดเหมือนไม่ได้สังเกตเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเห็นอะไรบ้างในนั้นรูปร่างของชมพู่แล้วมีมีก้านด้วยก่อนจะวาดอิชิจะเลือกก่อนก็ได้จะวางทางไหนดีวาดมุมไหนที่เราจะสื่อสารให้เป็นชมพู่ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันแอปเปิลจะตะแคงหน่อยไหม
ได้ครับ
หรือว่าจะวางตั้งตรงๆอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้รูป
ส้ม
ส้มใช่ไหม ก็คือถ้าเราวาดอย่างเงี้ย วาดไปปุ๊บไม่ได้ระบายสีมันก็จะนึกว่าเป็นปิงปองใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหา มุมของมันที่ทำให้สื่อสารรู้ว่าเป็นส้มเป็นอะไร
ครับ
อ่ะลองดู หนึ่งสองเอามาหรือยัง
อืมครับ
อ่ะโอเค วางเลยครับ จัดหุ่นได้เลย เพราะมันอยู่นิ่งๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราวาดแบบนก นกที่แบบยังบินบินอยู่ แต่ว่าอยู่ในกล้องหรืออะไรก็ตามอยู่ใกล้ๆตัวหรือว่าอะไรที่มันขยุกขยิกได้นะ ไม่ใช่หุ่นนิ่ง อ่ะลองดู ลองเขียนขึ้นมาเลยครับ อันไหนอยู่หน้าไหนอยู่หลังนี่ไม่ได้วาดแยกชิ้นใช่ไหม วาดรวมเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค เวลาวาดรูปนะ สังเกตนะคะ เห็นอะไรบ้าง วาดไป วาดอย่างที่ตาเห็นอย่างเดียวเลย งานวาดรูปอะอยู่ที่การเก็บรายละเอียดด้วยนะคะ
ครับ แล้วถ้าเราวาดไม่เหมือนได้ไหมครับ
ถ้าเราอยากให้มันเป็นภาพที่ประยุกต์อะไม่ต้องเหมือนเลยก็ได้ แต่ว่าอย่างเนี้ยเราฝึกมือใช่ไหม มันจะอาจจะไม่เหมือนไปบ้าง เพราะว่ามือเราไปได้ขนาดเนี้ยก็ได้ เอาที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วดูขนาดด้วยนะ เช็คขนาดให้ดีๆ ขนาดหุ่นแค่ไหน ไม่ใช่ว่าจะจิ้วริ้วใช่เปล่า เออ ดูขนาดด้วย ขนาดภาพ ขนาดภาพกับขนาดกระดาษ งั้นเดี๋ยวอิชิลองนั่งเขียนดูนะครับ
ครูจุคะทำยังไงล่ะคะจะให้เด็กมีความมั่นใจมากขึ้น
ต้องเลิกกลัวไม่สวยก่อน อืม เด็กๆต้องเลิกกลัวก่อน อย่า อย่ากลัว อย่ากลัว ถ้าวาดก็วาดเลย เพราะว่าไม่มีผิด ไม่มีถูก เบี้ยวบ้าง บิดบ้าง มันก็วาด มันก็รูปของเราเอง
ผมสังเกตเห็นเงาของผลไม้ต่างๆกาน้ำร้อนนะครับ
ครับ
ผมสงสัยว่าเราจะวาดเงายังไง
อิชิเห็นไหมมันเป็นเส้นเป็นรูปร่างอยู่บ้าง สังเกตแสงนิดนึง เงาเนี่ยที่เกิดขึ้นอ่ะ เพราะว่าแสงมันมาอีกด้านหนึ่งใช่ไหม อันเนี้ยใช้ ใช้ในการรายเงาแล้วนะ เพราะว่าแล้วก็การรายเงาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือสีของของหุ่นที่เราวาด อิชิต้องแยกให้ออกว่าอย่าง อย่างแดงกับเขียวอย่างเงี้ย สีไหนเข้มกว่ากัน อ่ะ เวลา เวลาจะวาดเงาตรงนี้นะครับ มันมีอย่างเงี้ย แสงมันเข้าชัดเจนอยู่แล้ว เราก็วาดอย่างที่เราเห็นได้เลย
ผมเห็นมันมีความเข้มที่ไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ เกิดจากอะไรรู้ไหม
เกิดจากแสงหรือเปล่าครับ
แสง ใช่ครับ เกิดจากแสง ทีนี้เรามีแสงทั้งหมดกี่ดวง มีไฟกี่ดวงตอนนี้ สามใช่ไหม สามมันก็เลยเกิดกี่เงา
สามเงา
สามเงา ก็คือเงาแต่ละอันเนี่ยมาจากแสงโคมไฟแต่ละดวง ใช่ไหมครับ อ่ะ ชมพู่ลูกที่หนึ่ง เก็บ เก็บทีละเงาก็ได้ เก็บทีละโคมไฟทีละดวงก็ได้ มันก็จะเป็นวงวง อ่ะ ลอง ลองแอปเปิลดูสิ อิชิอาจจะแบบว่าเลือกโคมไฟมาหนึ่งดวงก่อน อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยโคมไฟดวงเดียวกัน เงาเนี้ยเงาที่สอง อันนี้ก็จะเป็นโคมไฟอีกดวงหนึ่ง อันเนี้ยมันคือสองวงแล้วนะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาทีละวงก่อน วงนี้ มีอะไรอีก เออเนี่ยอีกมุมด้านหน้าใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่า ขอโทษนะครับ เห็นไหม มีมุมด้านหน้า ใช่ปะ เพิ่งวาดครั้งแรก อิชิลองสังเกตสิว่า สิ่งที่สมมติอย่างอย่างอิชิวาดกระบองเพชรอันเนี้ยไม่ได้วาดจากหุ่นใช่ปะ
ครับ
เออแต่อันนี้เป็นไงครับ
รายละเอียดมากกว่า
มี ใช่ มีรายละเอียดมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะลองหาหุ่นมาวาด แล้วอิชิจะได้ฝึกสังเกตด้วย พอเราสังเกตปุ๊บเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของมัน งั้นเดี๋ยวคุณครูขอให้อิชิเพิ่มลายที่กาน้ำนิดนึงได้ไหม
ครับ
อ่ะ ลองดูนิดนึง อิชิลองดูซิลองสังเกตจากงานตัวเองนะ ว่าหนูวาดมาก่อนกับวันนี้มีหุ่นมาวาดแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างกันครับ เพราะว่าตอนที่เรามาดูแบบ จะทำให้เราเห็นรายละเอียดมากกว่าที่เราคิดครับ แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิแล้วก็จดจ่อกับแบบ
อย่างที่ครูบอกอะว่าคือตาเราเห็นอะไรเราวาดให้ครบ กระบองเพชรก็เหมือนกันนะ ถ้าอิชิกลับไปบ้านนะ หาสักต้นหนึ่งคล้ายๆต้นนี้นะครับ มาตั้งเป็นหุ่นแล้วลองวาดอีกทีหนึ่งอิชิจะเห็นอะไรเยอะแยะเลย อย่างการน้ำก็เหมือนกัน ตอนแรก ตอนแรกยังไม่ได้ใส่รายละเอียดเลย ทั้งๆที่มีลายอยู่ใช่ป่ะ แต่พอใส่ลายแล้วโห ดูวาดเทพขึ้นมาเลย ใช่ไหมครับ เออ มันคือ detail อะลูก อันนี้นะครับ เห็นไหม พอมีการใส่รายละเอียดปุ๊บอะงานมันจะชัดขึ้นนะครับ อันนี้อยู่ที่ที่อิชิฝึกละ ฝึกสังเกตบ่อยๆ เยอะๆ นะครับ เพราะมันพวกนี้พอใส่รายละเอียดงานมันจะน่าสนใจ แล้วเดี๋ยวมันจะนำพาไปการ drawing ด้วย